ช่อง Car Garage Hub ขอพาทุกคนเข้าสู่โลกยานยนต์แห่งอนาคตกับการอัปเดตครั้งสำคัญของรถกระบะไฟฟ้าที่สร้างกระแสทั่วโลกมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัว และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะและประสบการณ์การใช้งานที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ รถรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความล้ำสมัยเหมือนยานอวกาศ และยังเพิ่มความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นก่อน Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่โดดเด่น ใช้วัสดุสเตนเลสชนิดพิเศษแบบเดียวกับที่ใช้ในอวกาศ ทำให้ตัวรถมีความทนทานสูงต่อแรงกระแทกและการกัดกร่อน เส้นสายตัวรถยังคงความเฉียบคมแบบอนาคต ผสานกับไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ และล้อที่ออกแบบมาใหม่ให้รองรับสภาพถนนหลากหลายรูปแบบ ทำให้รถคันนี้พร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารของ Cybertruck สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้รองรับผู้โดยสารได้สบายยิ่งขึ้น ดีไซน์แบบมินิมอลรักษาสไตล์เทสลาที่เน้นความสะอาดและล้ำสมัยมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่ควบคุมทุกอย่างภายในรถ ตั้งแต่ระบบนำทางระบบเสียงการปรับอุณหภูมิไปจนถึงฟังก์ชันอัจฉริยะต่างๆ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับรูปทรงร่างกายได้ดี แม้ในเส้นทางที่ขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและนั่งสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ให้ความจุที่มากพอสำหรับการเดินทางยาวหรือการบรรทุกของหนัก ทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและงานหนักได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับระบบขับเคลื่อน Tesla Cybertruck สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันทีทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ช่วยให้รถเร่งจากหยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว และยังประหยัดพลังงานยิ่งขึ้นด้วยระบบจัดการแบตเตอรี่เวอร์ชันใหม่ วิ่งได้ไกลขึ้นต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง การชาร์จเร็วก็พัฒนาให้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน รถคันนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัจฉริยะที่ปรับกำลังไปยังล้อได้อย่างเหมาะสมทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีบนทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนเรียบทางลูกรังหรือเส้นทางที่มีความลาดชัน ด้านความปลอดภัย Cybertruck สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้ระบบ Autopilot เวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่มเซ็นเซอร์และประสิทธิภาพในการประมวลผล ทำให้รถช่วยควบคุมระยะห่างควบคุมรถในเลนหรือหยุดฉุกเฉินได้แม่นยำยิ่งขึ้น กล้องรอบคันให้ภาพคมชัดขึ้นช่วยให้ขับขี่และถอยจอดได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น Tesla ยังให้ความสำคัญกับซอฟต์แวร์ที่อัปเดตแบบ โอ ที เอ ทำให้รถพัฒนาขึ้นได้แม้หลังจากซื้อไปแล้ว Cybertruck สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่รวมความแข็งแกร่ง ดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะระดับสูงในคันเดียวเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่แตกต่างและแสดงตัวตนที่โดดเด่นบนท้องถนน ไม่ว่าจะใช้ในงานหนักหรือขับเล่นในเมือง รถคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณชอบข้อมูลรถยนต์ใหม่แบบอัปเดตแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ